เนี่ย
ประมาณนี้เอาแปะเลย เออประมาณนี้ประมาณนี้เลยได้อยู่
โคตรหน่วง โคตรหน่วงครับพี่โคตรหน่วง
คนตายอยู่บ้านมัน
ไปแล้ว
ขึ้นฟาวขึ้นฟาวขึ้นฟาวมันขึ้นฟาวตรงไก่บักโจ้งมองขึ้นฟาวกลางนะขึ้นฟาวกลาง
ไปพี่ผมโดนโอ้ยเหี้ยไม่มีใครโค้งกูจริง
ว่ะจุดฝังไอ้ ของจะเป็นเลทที่ไหนเนี่ย
โอ้ยมันมาแล้วว่ะ
ไม่มีใครโค้งจริง
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วไปแล้ว
มันมองไปทางนักฆ่า
แตกแล้วแตกแล้วแตก
สายสองสายสองสายสอง
สวยสวย
สองสายสองรีบรีบ
แตกแล้วหนึ่ง
สวยมันฟาวแตกแล้ว
มากเลยกดเลย
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโคตรแหลกเลย
ลงด้วยลงด้วย
ตายหนึ่งตายหนึ่งกำแพงแตกอีกแล้วกำแพงแตกแล้วเข้าเลยเข้าเลยกำแพงแตกแล้ว
เอาไปได้
หมดแล้ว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 
เหลือ TNT แปะอยู่ใช่ไหมผมจะได้ไม่เอาจากรถไป
ต้องมา
โอเคผมจะไม่เอา
เอามาไว้ก็ได้
ให้ผมเอา RPG ไหมให้ผมเอา RPG ไปยิงฟาวไหม
ตาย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 สามตัวพี่มันเป็นของ
เออ
บ้าจริง
กำแพงกำแพงกำแพงนะ
บอกอยู่ว่าไกล
กำแพงไปแล้วอีกกำแพงหนึ่ง
แต่อยากให้เอา
กำแพงกำแพงฝั่ง